สวัสดีครับ ขณะนี้ทุกคนอยู่ในเรื่อง AeternoBlade ภาคหนึ่ง AeternoBlade ภาคหนึ่ง เรื่องเริ่มต้นด้วยชายร่างสูงใหญ่ สวมชุดยาวดำยาวเรียบพื้น รอบร่างกายแผ่ออร่ามืดมนหาได้เปรียบ ชายผู้นี้มีนามว่าเบลาดิม เจ้าแห่งหมอกผู้มีชื่อเสียงเล่าลืออันแข็งแกร่ง ร่างกายอันเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย เป็นผู้ปกครองเหล่าปีศาจทั้งหลาย ณ ปราสาททมินการ อีกร่างหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ เป็นนักรบหญิง ผู้สวมเกราะสีขาวนามเฟรย่า เธอมาต่อสู้กับเบลาดิมเพื่อล้างแค้นให้กับทุกชีวิตในหมู่บ้านที่ถูกพรากไป เธอพุ่งตัวเข้าไปฟาดฟันด้วยแรงแค้น แต่ก็ไม่สามารถแม้แต่จะสร้างบาดแผลให้กับเบลาดิมได้ สุดท้ายด้วยแรงที่เหลืออันน้อยนิด เฟรย่าก็ไม่สามารถประคองตัวได้อีกต่อไป และนั่นก็เป็นเพียงบทนำเพียงเท่านั้น ซึ่งเนื้อเรื่องจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดวันก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ คืนนั้นหมู่บ้านริดโรสของเฟรย่าถูกเบลาดิมบุกโจมตี มันได้บุกเข้ามาแบบไม่ให้รู้ตัว ทำการฆ่าวางเพลิงทั้งหมู่บ้าน โดยมีคนรอดมาแค่เฟรย่าเพียงคนเดียวเท่านั้น เฟรย่าที่ระหกระเหินเดินออกตามล่าเบลาดิมที่ทำลายหมู่บ้านของตน ก็ได้เจอกับชายปริศนาคนหนึ่งที่มอบอาวุธให้กับเธอสำหรับเอาไว้ป้องกันตัวก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไป เฟรย่าได้ไล่ตามเบลาดิมเข้าไปในป่าฝ่าฟันเหล่าลูกน้องอัศวินที่ถูกปลุกขึ้นมาจากความตาย แต่สุดท้ายเฟรย่าก็ยังคงไม่สามารถสู้เบลาดิมได้อยู่ดี ในขณะที่กำลังจะถูกเบลาดิมสังหารนั่นเอง ได้มีเสียงกระซิบข้างหูให้เธอหมุนนาฬิกาที่ด้ามดาบ เฟรย่าที่คิดว่ากำลังจะตายจึงทำตามเสียงนั้นทันที แล้วฉากรอบข้างก็ได้เปลี่ยนไป เวลาได้ถูกย้อนกลับไปก่อนที่เฟรย่าจะไล่ตามเบลาดิมได้ทัน ทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวสวย สวมชุดคลุมยาวสีม่วงปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ เธอสวมหน้ากาก และถือกระทาสูงเท่าตัวคน หญิงคนนั้นแนะนำว่าตัวเองชื่อเวอร์เนีย และได้บอกเล่าเกี่ยวกับอำนาจของดาบ AeternoBlade ในมือของเฟรย่าที่มีความสามารถในการย้อนเวลากลับได้ และถามเธอว่าได้มาจากใคร แต่เฟรย่าก็ไม่สามารถจดจำใบหน้าของคนที่ให้ดาบเธอได้ เวอร์เนียยังได้บอกอีกว่าดาบเล่มนี้ยังไม่สมบูรณ์ และให้เฟรย่าไปรวบรวมชิ้นส่วนให้ครบ เพื่อไปสู้กับเบลาดิม แต่เฟรย่าก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเวอร์เนียจะมาช่วยตัวเธอทำไมกัน เวอร์เนียเลยบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ถูกเบลาดิมทำลายหมู่บ้านมาเช่นเดียวกัน แต่เธอเนี่ยคนเดียวอ่ะมีพลังไม่พอที่จะไปสู้กับเบลาดิม และพอดีเจอเฟรย่าเลยตัดสินใจเข้าช่วยเหลือ เพื่อจะได้สู้กับเบลาดิมด้วยกัน เฟรย่าออกตัดสินใจตามหาชิ้นส่วนของดาบตามเบาะแสที่เวอร์เนียบอก ระหว่างที่ตะลุยเก็บชิ้นส่วนดาบ เวอร์เนียก็เล่าให้เฟรย่าฟังว่าเรื่องเล่าที่ว่าของเบลาดิมมันอมตะเนี่ยมันไม่เป็นความจริง ความจริงแล้วเบลาดิมน่ะครอบครองคาถาแห่งบลัสทา ซึ่งมีความสามารถคล้ายๆกับ AeternoBlade ของเฟรย่า เบลาดิมนั้นสามารถใช้พลังของคาถาลบเศษเสี้ยวเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ ทำให้ไม่ว่าจะโจมตีอย่างไร ก็ทำให้มันบาดเจ็บไม่ได้ วิธีเดียวที่เราจะสู้กับมันได้ คือการเก็บชิ้นส่วนดาบให้ครบ เพื่อเปิดประตูสู่มิติเวลานิรันดร์ซึ่งมีวิธีทำลายคาถานั้นอยู่ในนั้น ขณะที่เฟรย่าบุกตะลุยไปในอุโมงค์ใต้พิภพเพื่อไปยังมหาพีระมิดที่มีชิ้นส่วนสุดท้ายสิงสถิตอยู่ เธอได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังถูกสัตว์ประหลาดลุมล้อมอยู่ เธอจึงเข้าไปช่วยเขา แล้วได้รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ชื่อเซวิล ซึ่งเป็นชาวหมู่บ้านริดโรสเช่นเดียวกัน แต่ประกอบอาชีพพ่อค้าพเนจร เลยไม่ค่อยได้อยู่ที่หมู่บ้านนานนัก เซวิลก็เหมือนจะรู้จักกับดาบที่เฟรย่าใช้อยู่ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเฟรย่ามากนัก แค่บอกว่าเขามาตามหาน้องสาวที่หนีออกจากบ้านมา และเฟรย่าก็รู้สึกคุ้นๆหน้าอีกด้วย แต่ก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ก็คงเคยเห็นผ่านๆมาบ้าง แล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไป หลังจากตะลุยอยู่ในอุโมงค์ใต้ภพมาอย่างยาวนาน เฟรย่าก็ยังคงหาทางออกไม่พบ แต่ดันไปพบกับเซวิลที่กำลังหาทางออกอยู่เช่นกัน แต่เห็นวนๆว่าข้างล่างที่ยืน เขาจำได้ว่ามีทางไปต่อ แต่ตอนนี้กลับหาไม่พบแล้ว เห็นแต่ที่เป็นพื้นหิน ทั้งสองจึงหาทางออกไปด้วยกัน ตลอดทางเซวิลได้เห็นเฟรย่าต่อสู้ด้วยความแค้น จึงเอ่ยเตือนให้ทิ้งความแค้นไปซะเถอะ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็น่าจะคิดเช่นเดียวกับตน แต่เฟรย่าก็ไม่เชื่อเซวิลที่แม้เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน แต่เคยไม่เคยกลับหมู่บ้านไปเลย จะมาเข้าใจตนได้อย่างไร หลังจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันไปทางใครทางมัน การที่เฟรย่าบุกตะลุยมาตลอดทางทำให้จำเป็นต้องใช้พลังของดาบ AeternoBlade ไปเป็นจำนวนมาก จนมีอาการวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย เวอร์เนียที่เห็นอาการเช่นนั้น จึงเอ่ยเตือนว่าการใช้พลังย้อนเวลานั้นสามารถใช้ได้เพียงสิบวินาทีเท่านั้น แต่หากใช้เกินกว่านั้นแล้วก็ความทรงจำจะเสื่อมถอยลงและเสียชีวิตในที่สุด คืนนั้นเฟรย่าได้ฝันถึงชีวิตในตอนที่อยู่ในหมู่บ้าน นึกไปถึงเด็กสาวถือดอกไม้อันงดงามแสนอ่อนหวาน แต่ทันใดนั้นเบลาดิมได้บุกเข้ามา เฟรย่าได้เข้าปะทะถ่วงเวลา แต่สุดท้ายก็ถูกโจมตีจนสลบไป ฟื้นมาอีกครั้งก็เห็นฉากไฟไหม้หมู่บ้านครั้งใหญ่ อีกทั้งเบลาดิมกำลังลงมือฆ่าสาวน้อยคนนั้นอยู่ แต่สุดท้ายเฟรย่าก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนสลบไป ระหว่างที่เฟรย่าตะลุยเข้าไปในพงไพรพิศวง เฟรย่าได้เจอเข้ากับเซวิลอีกครั้ง ซึ่งเขายืนมองดอกไวท์วินอยู่ เพราะน้องสาวของเขาแคโรลนั้นชอบดอกไวท์วินมาก ที่น้องสาวเขาหนีออกจากบ้าน ก็เพราะเขาไม่เคยอยู่บ้าน แต่หากสามารถย้อนเวลาได้ เขาก็อยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ในที่สุดทั้งสามก็มาถึงมหาพีระมิด ทั้งสามมุ่งลงไปตามหาชิ้นส่วนสุดท้ายของ AeternoBlade เฟรย่ากับเซวิลไปเจอชิ้นส่วนบนแท่นที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของพีระมิด แต่ในขณะที่จะเก็บนั่นเอง ก็มีตัวตุ่นมาขโมยมันไป ทั้งสองวิ่งไล่ตามเอาชิ้นส่วนกลับคืนมา สุดท้ายเฟรย่าก็ได้ชิ้นส่วนสุดท้ายคืนมา เมื่อติดตั้งลงไปก็ทำให้โลกสั่นไหวสั่นสะเทือน โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ประตูสู่มิติเวลานิรันดร์เปิดออกดูดเฟรย่าและเซวิลเข้าไป ทั้งสองคนมาโผล่ยังมิติเวลานิรันดร์ หลังจากที่ตั้งสติได้ เวอร์เนียติดต่อมาทางโทรจิต เนื่องจากเธอเข้าไปไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่เธอบอกนั้นคือให้เฟรย่านำดาบไปอาบน้ำพุเวลาศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะสามารถทำให้ดาบนั้นสามารถลบล้างอาคมของคาถาบลาสตาได้ หลังจากค้นหาอยู่นาน เฟรย่ารู้สึกคุ้นเคยกับเส้นทางที่กำลังจะไป เหมือนเคยเดินผ่านมาก่อน ซึ่งพอเฟรย่าลงไปก็รู้ว่าที่นี่เป็นคุกคุมขัง ชายชราสวมผ้าคลุมลึกลับนามเบอร์นาร์ดถูกคุมขังเอาไว้ที่นี่ และเขาก็ทำเหมือนจะรู้จักกับเฟรย่าอีกด้วย เพราะเขาเคยเจอเฟรย่ามาหลายครั้งแล้ว จนเขาขี้เกียจตอบคำถามของเฟรย่าแล้ว เขาเล่าให้เฟรย่าฟังว่าเขาเป็นคนแรกที่ขโมย AeternoBlade ออกมา จนโดนจับมาขังเอาไว้ที่นี่ แต่เขาก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้เฟรย่าฟังไปแล้ว แต่เฟรย่าจำไม่ได้ ซึ่งเขารู้ว่าการเดินทางย้อนเวลาทำให้ความจำเสื่อมหรือตายได้ เขาจึงแนะนำให้เฟรย่าไปหาผนึกแห่งความทรงจำมาติดตัวเอาไว้ เพื่อที่เวลาย้อนเวลากลับไปจะได้ความจำไม่เสื่อม และเขายังให้กุญแจที่เก็บมันมาอีกด้วย แต่ดันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน รู้แต่ว่าที่ที่นั่นฝนตกอยู่ตลอดเวลา ขณะที่สำรวจอยู่นั้น เฟรย่าได้ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คุมมิติเวลา เนื่องจากการทำผิดกฎเวลาของเฟรย่า แต่เฟรย่าไม่สามารถฆ่าผู้คุมที่สามารถควบคุมพลังแห่งกาลเวลาได้ จนเซวิลที่ออกไปสำรวจกลับมา พร้อมน้ำพุเวลาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถทำให้เฟรย่าเอาชนะผู้คุมมิติเวลาได้ในที่สุด แต่การหายไปของผู้คุมมิติเวลาก็ทำให้มิติเวลาไม่เสถียร ทำให้เกิดรอยแตกรอบๆขึ้นมา และเซวิลที่ไม่ทันระวังก็ถูกดูดหายเข้าไป เวอร์เนียที่รู้ข่าวก็บอกว่าคงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ทำให้เฟรย่าเสียใจไปอันมาก เฟรย่าได้ทำใจและเดินหน้าต่อไปยังปราสาทของเบลาดิม แต่ก่อนที่จะไปถึงก็เกิดมหาพายุขึ้นล้อมรอบปราสาทของเบลาดิมเอาไว้ซะก่อน ซึ่งการจะกำจัดพายุลูกนี้ เราจะต้องไปกำจัดมือขวาของเบลาดิม หรือก็คือเทพมารสายฝนนั่นเอง เฟรย่าจึงได้ตะลุยเข้ามาในปราสาท และเผชิญหน้ากับเทพมารสายฝน โดยความขี้โม้ของเทพมารสายฝนนั่นเอง เฟรย่าจึงได้รู้จุดกำเนิดของเบลาดิม เบลาดิมนั้นเคยเป็นเด็กชายซึ่งสามารถหลบหนีจากโจรที่ฆ่าล้างครอบครัวของเขาได้ เด็กชายได้ระหกระเหินหลบหนีเข้าไปในป่าทึบจนเจอเข้ากับหมอกประหลาด ซึ่งได้มอบพลังให้กับเขาแลกกับความรู้สึกประหลาดที่หมอกไม่เคยเจอมาก่อนจากสัตว์ป่าชนิดใด เด็กชายเติบโตเป็นชายหนุ่มเขาได้ตามไปล้างแค้นโจรที่ฆ่าครอบครัวของเขาหลายปีผ่านไป เขาได้กลายเป็นกษัตริย์ทรราชก่อสงครามเข่นฆ่าไปทั่วนำมาซึ่งความทรมานความเกลียดชังและความอาฆาตแค้น ล้วนถูกหมอกดำดูดซับเข้าไปจนสิ้นจนกลายมาเป็นเบลาดิม เจ้าแห่งหมอก ซึ่งสถิตอยู่หน้าปราสาททมิฬการปราสาทที่กษัตริย์ทรราชได้สร้างขึ้น เฟรย่าที่สามารถเอาชนะเทพมารสายฝนได้มายืนอยู่หน้าปราสาทของเบลาดิมและคิดว่าห้องลับของเบอร์นาร์ดนั้นน่าจะอยู่ที่นี่เพราะฝนตกที่นี่ตลอดเวลาหลังจากตามหาอยู่นานจึงพบเข้ากับกำแพงห้องลับในนั้นมีผนึกแห่งความทรงจำที่เฟรย่าตามหาอยู่เฟรย่าจึงเก็บมาก่อนที่จะไปสู้กับเบลาดิม เซวิลที่โดนดูดเข้าไปในช่องว่างของกาลเวลาก็รอดมาได้เมื่อฟื้นขึ้นมาสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเป็นแท่นศิลาสามใบดาบเมื่อเข้าไปใกล้ๆจะเห็นเป็น AeternoBlade ซึ่งจากสามแท่นอดีตปัจจุบันและอนาคต ส่วนของอดีตนั้นหายไปซึ่งก็น่าจะอยู่ในมือของเฟรย่าเมื่อเซวิลรู้อย่างแน่นอน ว่ามีคนขโมยมันไปได้จะต้องมีทางออก จากที่นี่แน่ๆ เซวิลได้หาไปหามาจนไปเจอเข้ากับกระจกข่วงเวลาสะท้อนอดีตและอนาคตเซวิลจึงลองส่องดูสักหน่อยก็เห็นภาพเฟรย่ากำลังถูกเบลาดิมฆ่าเซวิลตกใจเผลอตะโกนออกมาว่าข้าไม่ให้ผิดพลาดเป็นครั้งที่สองแล้วก็วิ่งออกไป ด้านเฟรย่าที่กำลังปะทะกับเบลาดิมก็ได้รู้ว่าเบลาดิมไม่ได้มีคาถาอันเดียวแต่มีถึงสองอันอันหนึ่งลบอดีตทำให้ไม่บาดเจ็บอีกอันหนึ่งลบอนาคตทำให้โจมตีโดนในทันทีสุดท้ายเฟรย่าก็ไม่สามารถสู้ได้และกำลังถูกเบลาดิมฆ่าเฟรย่าขอให้เวอร์เนียช่วยแต่เวอร์เนียกลับบอกว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แหละถูกแล้ว ขณะที่เฟรย่าสิ้นหวังเซวิลก็กระโดดเข้ามาช่วยเฟรย่าโดยใช้พลังของ AeternoBlade ย้อนเวลากลับไปยังอดีตก่อนที่หมู่บ้านจะถูกทำลายพร้อมกันนั้นเซวิลได้เล่าให้ถึงสิ่งที่เขาไปเจอมาหลังโดนดูดเข้าช่องว่างแห่งกาลเวลาไปทั้งยังบอกความจริงว่าน้องสาวของเขาแครอลได้ตายไปนานแล้วพร้อมกับทุกคนในหมู่บ้าน เขาจึงให้เฟรย่าย้อนเวลาไปช่วยน้องของเขาแม้เขาจะต้องสละชีวิตก็ตามเซวิลที่ออกตามหาวิธีช่วยชีวิตแครอลก็ได้พบบันทึกเกี่ยวกับ AeternoBlade ณตอนนั้นเอง แต่สุดท้ายความหวังของเซวิลก็ไม่เป็นจริงพลังชีวิตของเซวิลได้หมดลง เฟรย่าจึงโผล่มาหลังจากหมู่บ้านลิทโรสเกิดไฟไหม้เฟรย่าจึงได้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองโผล่ออกมาและได้รับดาบจากชายที่ตัวเองจำไม่ได้นั้นก็คือเซวิลนั่นเองครั้งนี้ด้วยการที่เฟรย่ามีผนึกแห่งความทรงจำจึงทำให้เฟรย่าความจำไม่หายไปซึ่งเป็นผลกระทบจากการย้อนเวลามากเกินไป เฟรย่าจึงตั้งเป้าหมายเพื่อตามหากระจกที่เซวิลเล่าให้ฟังเพื่อหาวิธีรักษาชีวิตของเซวิลและแครอลไว้ ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาที่ได้เจอกับเวอร์เนียก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เฟรย่าก็ไม่ค่อยเชื่อใจเวอร์เนียเหมือนเดิม ต่อมาเมื่อเจอกับเซวิล เฟรย่าก็ไม่ยอมพูดดีด้วย และซ่อน AeternoBlade ไม่ให้เซวิลเห็น เพื่อไม่ให้เซวิลต้องมาพัวพันกับเหตุการณ์เดิมอีกครั้ง เมื่อเฟรย่ามาถึงหิน บริเวณที่เซวิลเคยค้นหา และสงสัยว่ามีทางไปต่อแต่หาไม่เจอ เฟรย่าจึงคิดว่าตรงนี้น่าจะมีทางไปต่อ จึงได้ทำลายหินที่ปิดทาง ทำให้ไปเจอเข้ากับประตูสู่มิตินิรันดร์ที่เซวิลเคยเข้าไป เฟรย่าออกตามหากระจกแห่งกาลเวลาในมิติเวลานิรันดร์ที่เซวิลเคยพูดถึงจนพบ ภาพสะท้อนทำให้นักรบสาวมองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ภาพวัฏจักรแค้นระหว่างเฟรย่ากับเบลาดิมเกิดขึ้นอีกนับครั้งไม่ถ้วน ในแต่ละครั้งที่เธอพ่ายแพ้ก็ยิ่งทำให้พลังของเวอร์เนียแก่กล้าขึ้น จนในที่สุดเฟรย่าก็สามารถโค่นเบลาดิมลงได้ แต่ความตายของมารม่านหมอกไม่ได้ให้ผลลัพธ์อย่างที่เธอหวังไว้ นอกจากความแค้นที่เกาะกินจิตใจเธอไม่ได้จางหายไปแล้ว หนำซ้ำยังมีแต่พอกพูนเพิ่มขึ้น เนื่องจากขุมพลังแห่งความมืดมนมหาศาลที่เดิมทีเคยสะสมอยู่ในร่างเบลาดิมถ่ายโอนเข้าสู่ร่างของเฟรย่า เมื่อเห็นว่าแผนอันยาวนานนิรันดร์ของเธอสำเร็จเสียที เวอร์เนีย พันธมิตรปริศนาที่คอยเคียงข้างเฟรย่ามาโดยตลอด จึงได้ทียุยงให้เธอใช้พลังแห่งความมืดที่เพิ่งได้รับมาเพื่อหยุดต้นเหตุของความรวดร้าว ชิงชัง โกธา ที่ล้วนถือกำเนิดขึ้นจากจิตใจมนุษย์ ถึงตอนนี้เฟรย่ายอมทำทุกอย่างเพื่อหยุดความทรมานที่มีกลายเป็นเครื่องมือเก็บเกี่ยวชิ้นใหม่ของมารม่านหมอกแทนที่เบลาดิม เวลาผ่านไปอีกสิบปี โลกยังคงอยู่ในกรียุค จะผิดก็แต่ผู้ครอบครองกองทัพแห่งความมืดได้เปลี่ยนมือ จากเบลาดิม กลายเป็นราชินีมารภายใต้ชุดคลุมเบาบางสีม่วง ถือกระทายาวลวดลายวิจิตร ใบหน้าที่ซุกซ่อนภายใต้หน้ากากก็คือเฟรย่า ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพอนาคตที่สะท้อนออกมาจากกระจกแห่งกาลเวลา ณ ตอนนี้เฟรย่าเข้าใจแล้วว่าที่แท้เวอร์เนียก็คือตัวเธอเองในอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาทำทีเป็นช่วยเหลือเธอนำทางให้เธอโค่นล้มเบลาดิมลงให้ได้ ไม่ว่าจะต้องพยายามสักกี่ร้อยกี่พันครั้ง เพื่อที่จะให้เฟรย่าดูดกลืนพลังแห่งความมืดของเบลาดิม จนกลายเป็นตัวเธอเวอร์เนีย ราชินีมารในอนาคต เพราะหากเฟรย่าไม่สามารถโค่นเบลาดิมได้ ตัวเวอร์เนียก็ไม่อาจมีตัวตนขึ้นมาได้เช่นกัน แวบแรกเฟรย่าคิดจะเอาความจริงที่ตนเห็นในกระจกไปเผชิญหน้ากับเวอร์เนียให้รู้เรื่อง เธอจึงลองส่องกระจกดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอเอาความจริงที่เห็นนี้ไปเผชิญหน้ากับเวอร์เนีย เมื่อเฟรย่าหุ่นเชิดของเธอล่วงรู้ความจริง ปฏิเสธที่จะเดินตามแผนล่าเบลาดิมเหมือนเดิม เวอร์เนียจึงอัญเชิญ AeternoBlade ของเธอออกมา ใช้พลังมหาศาลที่เธอได้มาจากร่างเบลาดิม ส่งเฟรย่าย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดวันก่อน ให้วัฏจักรเดิมหมุนวนอีกครั้ง ซึ่งผลข้างเคียงของการย้อนเวลาทำให้เฟรย่าหลงลืมความจริงทั้งหมด กลับไปเป็นหุ่นเชิดของเวอร์เนียอีกครั้ง เฟรย่าไม่รู้จะทำยังไงดีกับภาพที่เห็นจึงไปตามหาเบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดย้ำว่าก่อนที่จะเอาความจริงไปเผชิญหน้ากับเวอร์เนีย เฟรย่าต้องมีพลังที่ทัดเทียมกับเวอร์เนียเสียก่อน ซึ่งการที่จะได้พลังมหาศาลขนาดนั้นมา ก็คือการโค่นล้มราชันแห่งเวลา ผู้ตั้งกฎแห่งเวลา และยังเป็นผู้ประดิษฐ์ AeternoBlade อีกด้วย เฟรย่าจึงเดินทางไปพบราชันแห่งเวลา พอราชันแห่งเวลารู้ว่าเฟรย่าขโมย AeternoBlade ของเขาไปใช้ ซ้ำยังกล้ามาขอพลังเพิ่ม จึงลงทัณฑ์เฟรย่าทันที แต่เฟรย่าก็สามารถโค่นราชันแห่งเวลา และได้ขุมพลังที่ต้องการมาครอบครองสมใจ เฟรย่าที่ต้องการย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์หมู่บ้านไฟไหม้ จึงวางแผนกลับไปเผชิญหน้ากับเวอร์เนียทันที ราชินีมารพอรู้ว่าความแตกก็คิดใช้พลังของ AeternoBlade ส่งเฟรย่ากลับไปวนวัฏจักรเจ็ดวันอีกครั้ง เหมือนที่เห็นในกระจกแห่งเวลา แต่เฟรย่าที่มีพลังกาลเวลาเพิ่มพูนขึ้น กลับต้านทานพลังของเวอร์เนียได้ และเปลี่ยนจุดหมายปลายทางที่ถูกส่งไปยังอดีต เฟรย่ากลับมาโผล่ในอดีตก่อนที่เบลาดิมจะเข้าโจมตีหมู่บ้าน เฟรย่าจึงเข้าปะทะกับเบลาดิมเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากการต่อสู้ยันยาวนาน สุดท้ายเฟรย่าก็จบชีวิตของเบลาดิมลงได้ในที่สุด แม้อนาคตถูกเปลี่ยน ตัวตนกำลังจะสูญสลาย เวอร์เนียก็ยังไม่เข้าใจว่า เหตุใดเฟรย่าถึงได้ปฏิเสธพลังอำนาจ ปฏิเสธที่เป็นราชินีมารแบบเธอ พอได้เห็นรอยยิ้มเปี่ยมสุขบนสีหน้าของเฟรย่า เวอร์เนียที่เพิ่งจะนึกขึ้นได้ ว่าเธอเองก็เคยมีใบหน้าที่เปี่ยมสุขเช่นนั้นมาก่อน แต่ความสุขที่ว่าได้ถูกความชิงชังเข้ามากลบลบไปนานแล้ว ตัวตนของเวอร์เนียสูญสลายไปพร้อมกับคำตอบ เฟรย่าเหม่อมองภาพความสงบสุขของหมู่บ้านที่เธอเห็นทุกวันจนชินตา ภาพแครอลในชุดกระโปรงบาน พร้อมกลิ่นละมุนของดอกวายุขาว ช่อโปรดที่ติดตัวเธอไปทุกที่ ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน ภาพเซวิลโบกมือทักทาย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เฟรย่าเดินทางมายังแท่นศิลาสามใบดาบ ในมิติเวลานิรันดร์เพื่อคืน AeternoBlade แต่ที่ไตรศิลาแท่นกลางกลับว่างเปล่า AeternoBlade ชิ้นหนึ่งได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของเกม AeternoBlade ภาคหนึ่ง นะจากผม Mao โฟร์ เค Gamer แล้วก็มารอลุ้นกันครับผมว่าผมจะมาเล่าเนื้อเรื่องของเกมเกมไหนเป็นเกมต่อไป